C G N T V.
สวัสดีครับ เป็นอีกเช้าหนึ่งนะครับ ที่พระเจ้าได้ทรงโปรดปกป้องเราให้อยู่รอดปลอดภัย และเราทั้งหลายก็มีโอกาสดีในการเข้าสู่รายการ Living Life ผมศาสนาจารย์ประเสริฐ พรกีรติกุล จากชาปนสถานคริสเตียน คริสตจักรกรุงศรีวังน้อย อยากจะพาเรานะครับมาดูพระคัมภีร์อพยพในบทที่ ยี่สิบแปด ตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงข้อที่ สิบสี่ ด้วยกันนะครับ
อพยพ บทที่ยี่สิบแปด ข้อหนึ่งถึงสิบสี่
จงนำอาโรนพี่ชายของเจ้า กับบรรดาบุตรของเขาออกจากท่ามกลางชนชาติอิสราเอลให้มาอยู่ใกล้เจ้า เพื่อจะเป็นปุโรหิตปรนนิบัติเรา คือทั้งอาโรนกับบรรดาบุตรของอาโรน ได้แก่นาดับ อาบีฮู เอเลอาซา และอิธามา แล้วจงทำเสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์สำหรับอาโรนพี่ชายของเจ้า ให้เป็นเกียรติและให้สง่างาม และเจ้าจงกล่าวกับช่างฝีมือทุกคน ซึ่งเราให้พวกเขาเต็มเปี่ยมด้วยสติปัญญา และพวกเขาจะทำเสื้อตำแหน่งเพื่อแยกอาโรนออกมาปรนนิบัติเราในตำแหน่งปุโรหิต ให้พวกเขาทำเสื้อตำแหน่งดังต่อไปนี้คือ ทับทรวง เสื้อเอโฟด เสื้อคลุม เสื้อยาวกรอมเท้า ผ้ามาลา และสายรัดเอว และให้พวกเขาทำเสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์สำหรับอาโรนพี่ชายของเจ้า และบรรดาบุตรของเขา เพื่อจะได้เป็นปุโรหิตปรนนิบัติเรา ให้พวกช่างฝีมือใช้ทองคำ ด้ายสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม และผ้าป่านเนื้อดี ให้พวกเขาทำเสื้อเอโฟดด้วยทองคำ ด้วยด้ายสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม และผ้าป่านเนื้อดี ตัดด้วยฝีมือช่างชำนาญงาน ให้มีแถบผูกบ่าสองชิ้นที่ปลายสองข้าง เพื่อผูกเข้าด้วยกัน สายรัดเอวที่ทออย่างประณีตของเอโฟด ก็ให้ทำด้วยฝีมืออย่างเดียวกัน และใช้วัสดุอย่างเดียวกับเอโฟด คือทองคำ ด้ายสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม และผ้าป่านเนื้อดี แล้วให้ใช้โอนิกสองแผ่นสำหรับจารึกชื่อเผ่าของอิสราเอลไว้ ที่แก้วแผ่นหนึ่งให้จารึกชื่อหกชื่อ และแผ่นที่สองก็ให้จารึกชื่อที่เหลืออีกหกชื่อตามลำดับการเกิด ให้ช่างแกะสลักจารึกชื่อบรรดาบุตรอิสราเอลไว้ที่แก้วทั้งสองแผ่นนั้นเหมือนอย่างแกะตรา แล้วฝังบนกระเปาะทองคำที่มีลวดลายวิจิตร แก้วทั้งสองแผ่นนั้นให้ติดบนบ่าทั้งสองข้างของเสื้อเอโฟด ให้เป็นที่ระลึกถึงบรรดาบุตรแห่งอิสราเอล และอาโรนจะแบกชื่อเขาทั้งหลายไว้บนบ่าทั้งสองข้าง เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เพื่อเป็นที่ระลึก เจ้าจงทำกระเปาะทองคำมีลวดลายวิจิตร กับทำสร้อยสองเส้นด้วยทองคำบริสุทธิ์ เป็นสร้อยถักเกลียว แล้วติดที่กระเปาะนั้น
ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับในบทที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับได้ บรรยายนะครับให้เรานะครับได้เห็นนะครับถึง สิ่งที่ เราจะทำถวายแก่องค์พระผู้เป็นเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ พระเจ้าทรงสนพระทัยในทุกเรื่องแม้กระทั่งเครื่องแต่งกายนะครับของปุโรหิตก็ไม่ใช่ว่าโอเค จะเราเรียกว่าจับแพะชนแกะอะไรได้แต่ว่าขอให้เราดูนิดหนึ่งนะครับ ในข้อที่นะครับในข้อที่สองนะครับในข้อที่สองนะครับ พระคัมภีร์ ตรงนี้บอกแก่เราว่าให้ทำเครื่องยศบริสุทธิ์สำหรับอาโรนพี่ชายของเจ้าให้สมเกียรติและงดงาม ผมอยากที่จะเน้นนะครับว่า สิ่งที่จำเป็นในการ สำแดงออกของพวกเรา นะครับก็คือ สิ่งต่างๆนั้นที่เราจะกระทำหรือที่เราจะมอบให้กับพระเจ้าเนี่ย จะต้องเป็นสิ่งที่สมเกียรติและงดงาม สำหรับคริสเตียน ในปัจจุบันนี้ บางทีเราก็อาจจะบอกแต่งกายยังไงก็ได้นะเรา คิดว่าโอเคนะครับไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องพิถีพิถันแต่ว่าในยุคก่อนๆนะครับพวกเรามีความคิดแบบนี้ครับคือจะไปหาพระเจ้าก็ควรจะต้องทำให้สมเกียรติและงดงาม ฉะนั้นในสมัยก่อนเนี่ยเราจึงมีศัพท์คำว่า Sunday best คือวันอาทิตย์เนี่ยจะต้องเป็นวันที่เราเตรียมตัวดีที่สุดเราก็จะนอนนะครับให้มันตื่นขึ้นมาแล้วอิ่มเอิบผมเผ้าก็จะต้องทำให้ดีนะครับเสื้อผ้าก็จะต้องเอาตัวที่สวยที่สุดรีดไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อนเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าเพื่อให้สมเกียรติและงดงาม ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งที่เราเรียกว่าปราณีต เราจำเป็นต้องมีความปราณีตนะเพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ทรงรักเราทรงมหิทธิฤทธิ์ทรงฤทธานุภาพทรงยิ่งใหญ่ เมื่อพระองค์เป็นอย่างนั้นน่ะ ด้วยเหตุฉะนี้เองจึงจำเป็นที่จะต้องทำให้สมพระเกียรติแล้วก็ปราณีตงดงาม ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็อย่างที่บอกมันก็สะท้อนไปนะครับอย่างเช่นใน อพยพบทที่ยี่สิบห้าในตอนต้นนะ ใน บทที่ยี่สิบห้าใน ข้อที่ ข้อที่สองสอนเราว่าเราจำเป็นต้องถวายด้วยเต็มใจแล้วดูนะครับในข้อที่สามเป็นต้นไปเนี่ยอพยพบทที่ยี่สิบห้าในข้อที่สามบอกว่าไงของถวายนะครับที่จะรับเนี่ยก็คือทองคำเงินทองสำริดด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มผ้าป่านเนื้อดีและขนแกะหนังแกะ ตัวผู้ย้อมสีแดงหนังทาคัชไม้กระถินเทศน้ำมันเติมประทีปเครื่องปรุงน้ำมันสำหรับเจิมและเครื่องปรุงหอมโอ้โหเยอะแยะหมดเลยล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ ดีเป็นสิ่งดีๆทั้งนั้นน่ะนะครับเพราะว่า นั่นคือการแสดงออก ว่าพระเจ้าของเราเนี่ยเป็นพระเจ้าที่สมควร ที่จะ ยกย่องเทิดทูนบูชานมัสการ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็อยู่ในเราเรียกว่าความเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การถวายนะครับเมื่อกี้นี้ ใน ที่อพยพยี่สิบห้าที่บอกว่าของถวายฉะนั้นเราลองคิดดูนะ บางคนก็มีความคิดว่าไม่เป็นไรเก้าอี้นะครับเออมันมันหักไปล้อนึงเอาไปทิ้งก็เสียดายเอาไปให้โบสถ์ดีกว่านะเอาเก้าอี้ นะครับ ล้อหลุดหนึ่งล้อเนี่ยนะเออเอาไปให้โบสถ์นะก็ลองคิดดูถ้าพระเจ้าเนี่ยนะให้เราเนี่ยมีรถนะครับแต่ว่ามัน เขาเรียกอะไรอะ ยางเสียซะหนึ่งหนึ่งเส้นเนี่ยนะแล้วแล้วเรามันจะเราจะมีความรู้สึกยังไง และสิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งที่พระเจ้าพยายามให้เรามองเห็นนะครับว่าสำหรับพระองค์นั้นสมควรอย่างยิ่งไหมที่เราเองจะตระเตรียมสิ่งที่สมเกียรติ และงดงามเพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้บอกไง รักพระเจ้า สุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิด มันจะสุดได้ยังไงอ่ะ ถ้าเอาแค่เก้าอี้หักหนึ่งขา คงไม่ได้นะ เช่นเดียวกันนะครับ การที่เรา สามารถที่จะสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดเนี่ยมันก็เป็นเหตุ ให้ สมพระเกียรติ งดงาม โดยเหตุนี้ก็อยากนะครับว่าเมื่อเราดูนะครับว่า พระเจ้าทรงพิถีพิถันอย่างนี้แล้วเราเองควรจะเป็นคนพิถีพิถันอย่างไร ถ้านะครับแม้กระทั่งปุโรหิตก็ยังจะถูกนะครับว่าต้องแต่งตัวอย่างนี้นะอืมแล้วเราล่ะ เวลาเราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าจะยังไงอะเราจะลากรองเท้าแตะไปเหรอเราจะแต่งตัวแบบตื่นขึ้นมาเออไม่เป็นไรนะพระเจ้ามันกันเองเราเราเราจะกันเองอย่างนั้นหรือ ก็อยากจะหนุนใจนะครับว่า ทำยังไงที่เราจะ ให้พระองค์สมเกียรติและงดงาม นะให้เราพิถีพิถันมากกว่านี้สักหน่อยให้เรามีความปราณีตกว่านี้สักหน่อย ถ้าเราดีอยู่แล้วก็โอเคแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าอันนี้ยังเป็นสิ่งที่เราอาจจะยังไม่ได้ฉุดคิดนะครับก็ขอให้เราดูนะครับในพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านเช้านี้ว่าโหพระเจ้าพิถีพิถันมากเลยนะในการที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นเหตุให้เราเห็นถึงความงดงาม นะครับเห็นถึงความสมพระเกียรติ และสิ่งเหล่านี้แหละที่จะเป็นสิ่งสะท้อนนะครับว่าตกลงเราทำสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดหรือเปล่าหรือเราเป็นเพียงแต่พูดง่ายๆก็คือว่า ทำอะไร ผักชีโรยหน้าไปอย่างนั้นอ้าววันอาทิตย์ก็ไปโบสถ์ก็ไปนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็แน่นอนที่สุดครับเราก็ ไปไม่ถึงพระเจ้าสักทีเพราะว่าใจของเรามันไม่สุด มันไม่ได้ให้พระเจ้าสุดนะแต่ว่าอย่างที่บอกว่า พวกเรารุ่นประมาณ ห้าหกสิบปีที่แล้วเราถูกอบรมนะครับว่าวันอาทิตย์เนี่ยนะจะต้องเป็นวันที่เราเตรียมให้กับพระเจ้านะครับฉะนั้นเราไม่มีทางได้ดูโทรทัศน์เลยนะครับเราไม่มีทางนอนดึกเลยเราจะต้องรีดเสื้อของเราก่อนเตรียมรองเท้านะครับโห วันเสาร์จะเป็นวันที่เราเตรียมทุกอย่างเพื่อวันอาทิตย์นะมันจะไม่มีอะไรนะครับที่จะทำให้เรานะครับ เรียกว่าขาดตกบกพร่องนะและสิ่งเหล่านี้ครับสะท้อนออกนะครับถึงการที่เราทั้งหลายจะนมัสการพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิด ขอให้เรามีความปราณีตนะครับปราณีตเพื่อให้สมเกียรติและงดงาม โอเคครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะ ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระองค์ทรงให้สิ่งดีแก่พวกข้าพงค์หลายมากมาย แต่หลายครั้ง พวกข้าพงค์หลายก็ดำเนินชีวิต เอาแต่ใจตัวเองทำอะไรง่ายๆขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เจ้าได้ทรงโปรดให้พระวจนะของพระองค์สอนเราที่จะเป็นคนปราณีต ที่จะเป็นคนพิถีพิถัน เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ สมควรที่พวกข้าพงค์หลายจะทำให้สมเกียรติและงดงาม เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเองจะสามารถที่จะทำให้ชีวิตของพวกข้าพงค์หลายในทุกๆมิติ สมเกียรติและงดงามด้วย ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะให้เราเข้าใจในพระวจนะของพระองค์ขอบคุณพระองค์เราจึงอธิษฐานร่วมกันโดยพึ่งในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องที่รักถ้าท่านได้รับการหนุนใจผ่านรายการ Living Life นี้ก็อยากที่จะนะครับขอให้เราช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับซึ่งอยู่ใน YouTube หรืออยู่ใน Facebook ของ cgntv thai เพื่อเราจะได้มีกำลังใจในการที่เราจะเตรียมสิ่งดีๆในการที่เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ